ผมจะมาสาธิตวิธีการตั้ง กล่องหยอดเหรียญนะฮะ อันดับแรกเราก็ถอดปลั๊กออก แล้วก็ เสียบปลั๊กแล้วกดปุ่ม เอฟ ดับเบิลยู สอง ขึ้น เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง นี่จะหมายถึงราคา ตอนนี้มันตั้งที่ ยี่สิบ บาท เราจะเปลี่ยนเป็น สามสิบ บาท แล้วก็กด เอส ดับเบิลยู สาม ให้ไปที่ สามสิบ ไปที่ สามสิบ ก็จะได้ละ เอฟ หนึ่ง ก็กด F เอส ดับเบิลยู สอง ไปให้สุดเลย ไปสุดมันก็จะเป็น มันจะเมม ที่ สามสิบ และอีกจุดหนึ่งที่ ลูกค้าจะต้องตั้งก็คือระดับน้ำก็ใช้วิธีเดียวกันโดยการ ถอดปลั๊กออก เสียบปลั๊กแล้วกด เอส ดับเบิลยู สาม เอส ดับเบิลยู สอง ไป ให้ขึ้น เอฟ หนึ่ง แล้วกดไปที่ เอฟ สอง เอฟ สอง แล้วกด เอส ดับเบิลยู สาม ไปที่ แอล อี เดิมตั้งมาให้ ที่ระดับน้ำที่สอง ถ้าเป็น แอล จี เราจะตั้งเต็มถังก็เราตั้งไปที่ระดับสี่ แล้วก็ กด เอส ดับเบิลยู สอง ไปให้สุดเหมือนเดิม การตั้งกล่อง หลักๆก็จะมี อ่า เอฟ หนึ่ง ก็คือตั้งจำนวนเงิน เอฟ สอง ก็คือตั้งระดับน้ำ หลักๆจะมีเท่านี้นะ โอเค คลิปนี้จบแค่นี้